สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินข้าวนำ Kru Jai มื้อนี้มีของมัก ซุปบักเขือ ซุปบักเขือดากแตก <laughs> เก็บมาจากต้นมันนั่นล่ะจ้ะ ก็ดีอยู่จ้ะ มันหน่วยใหญ่เราก็เฉือนหม้องที่มันแตกถิ้ม แล้วก็ปลาทู ปลาทูอบจ้ะ ปลาทูอบ อันครึ่งหนึ่งตำใส่บักเขือ อันนี้ก็เอามากินกับจ้ะ แล้วก็อันนี้พี่น้อง อัน หมก หมกไก่ใส่วุ้นเส้นจ้ะ ก็สิหมกตั่วเนาะ มันบ่ บ่ได้เฮ็ดน้ำหลายแหมจ้ะ Kru Jai เฮ็ดน้ำน้อยน้อย นี่ก็มื้อนี้สิกินกับข้าวเหนียวจ้ะพี่น้องจ๋านี่ ไก่ก็ใส่เป็นอันนี้เลยเดะ บ่ได้สับจ้ะ ใส่เป็นตอนใหญ่ใหญ่จั่งซี้เลย เราก็เฮ็ดให้น้ำมันแห้งแห้ง อันหอม อันหอมตะไคร้จ้ะ จะได้ตะไคร้มาจากเมืองไทย ป้าเพิ่นปั่นให้ พี่สาว Kru Jai เพิ่นปั่นให้ มันก็จะหอม บ่ใส่พริกจ้ะ เจ็บท้อง เนี่ย ข้าวเหนียว นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็กินแบบนี้ เสียงรถก็ดังคักนะจ้ะ กินง่ายง่ายแล้วก็เก็บผักจากสวนจ้ะ ผัก ผักสะระแหน่มันบ่ค่อยงาม มันใบน้อยน้อยหนึ่งเดะ มันหน้าหนาวเนาะ แล้วก็ผักอัน ผักชีล้อมจ้ะ ผักชีล้อม แล้วก็ผักอันอิหยังเกาะ ใบบัวบก ใบบัวบกจ้ะ แล้วก็อัน ผักอัน ผักใบไผ่ ใบอันขิงใบไผ่จ้ะ หอมหอมผู้จะมากินกับแบบนี้แหละจ้ะ เนี่ย นี่ก็อันนี้ก็เก็บมาหลายอยู่ผักชีล้อม ปลูกซุแนวเด้จ้ะ อันนี้ก็ปลูกเนี่ย ใบบัวบกนี่ก็ปลูกเด้อ บ่ได้ขึ้นฟรีคือหมู่ไทบ้านไทเมืองเพิ่น จั่งว่าชีวิต Kru Jai นะจ้ะ บ่มีอิหยังง่ายจ้ะ แซ่บมามาพี่น้องกินข้าว คำใหญ่ใหญ่กับ Kru Jai อืม กินนำกันพี่น้อง บ่ายสอง ซั่วสิได้กิน กินกับปลาทูค่ะ ปลาทูเอาใส่ไมโครเวฟเอาเดะ บ่ทอด มักกินแบบนี้จ้ะ กินหยังก็บ่มีแรง กินแบบนี้มันแซ่บ ใบบัวบก กินเป็นยา สะระแหน่ อันนี้ผักชีลาว ไทบ้านไทเมืองเพิ่นไปเก็บเอานำทะเลนำอันนั่นเนาะ เป็นป่าอยู่ เขาเจ้าบ่มีหม้องเก็บเลยจ้ะ ปลูกเองซุแนว อืม มื้อวาน พาพี่น้องคนไทยอะ กรอกวีซาหมดมื้อ เราก็บ่เก่งเนาะ เราก็เฮ็ดงุมซาวซาว มันก็ใช้เวลาหลายจ้ะ หมดมื้อจนค่ำจนมืด เสียงเครื่องบิน นั่งหันหน้าไปทางนี้มันพ้อแดด มันเห็นแดดแล้วก็เห็นสวน ก็งามอยู่ คือนอกซานบ้านเรา ใบอั่น ใบบัวบกจ้ะ อิหยังเขาเจ้าว่าเป็นยา Kru Jai กินหมด กินไปกินมามันก็แซ่บ อืม อืม มันร้อนมัน สิบ่สับ เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็ง ไปต้มเป็นท่อนจั่งซี้เลยจ้ะ มันบ่ได้เอาออกว่าเราสิกินอิหยังจั่งซี้นะ คิดอยากกินก็เฮ็ดโลด มันก็เป็นน้ำแข็งอยู่ อืม แซ่บเลยจ้ะ หอมตะไคร้หอมหอม กินกับซุปบักเขือ Kru Jai เป็นคนที่มักกินบักเขือ กินดิบกินแกงกินซุป กินผัด ถ้าเป็นบักเขือมักหมด ผัก ผักชีล้อม ก็โชคดีเราปลูกเราก็ได้กินจ้ะ หน่วยสองหน่วยเราก็พอป่นแล้วเดะ หน่วยหนึ่งมันก็หน่วยเท่าจั่งซี้นะ มันก็พอป่น พอกิน เราก็กินบ่หมดดอกจ้ะ เรากินผู้เดียวเนาะ เราก็ใส่ตู้ไว้ อืม อันนี้ สิเว้าเรื่อง เรื่องเมียฝรั่งเด้อกินไปนำเว้าไปนำพี่น้อง กินข้าวโตเว้าพื้นเพิ่น อืม พี่น้องที่เดินที่คิดสิเดินสายฝอนะจ๊ะ บ่ต้องตั๋วจ้ะ เรามีลูกจักคนเราบอกเขาไปเลย ฝรั่งมีทั่วโลกจ้ะ ผู้นี้บ่มักเราผู้อื่นมันก็มักจ้ะ ลูกเราเราบ่สามารถสิเอา เอาลูกไปวางไว้ไสได้ ลูกเรามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา ถ้ารับลูกเราบ่ได้เราก็ปล่อยค่ะ บ่ต้องไปย้าน บางคนเพิ่นย้านเนาะ เพิ่นย้าน เพิ่นย้านฝรั่งบ่เอาจั่งซี้นะเพิ่นก็ตั๋ว ตั๋วว่าบ่มีลูกแหน่ ตั๋วว่าลูกสามสี่คนก็ว่าลูกผู้เดียวประมาณนี้ก็มี ถ้าคือสิจริงจังบ่ต้องตั๋วจ้ะ ถ้าคือสิเล่นเล่นจั่งตั๋ว ความจริงก็คือความจริงอะจ้ะ เราบ่สามารถสิเอาลูกเราไปวางไว้ไสได้แหม นั่นล่ะพี่น้อง คันตั๋วแล้วมันก็ทะเลาะกันเนาะ บางคนถึงขั้นแต่งงานจดทะเบียนกันแล้วแต่บ่รู้ว่าผู้หญิงมีลูกจักคนแท้ ต่างคนต่างจ้องจะ หาผลประโยชน์จากกัน มัน ถ้าเรามีความซื่อสัตย์เราก็สำบายใจ บ่หลงสนเจ้าของ ตั๋วแล้วมันสิหลงสนเจ้าของ เรื่องคดีเรื่องหยังคือกันจ้ะ พอสุดท้าย ถ้าเราเฮ็ดวีซาคู่ครองอะ มันเช็กหมดจ้า เช็กไอ้จากตำรวจหมดจ้ะ พ่อใหญ่น่ะ พ่อใหญ่ข้อยนี่นะ สูบกัญชา ถูกจับ ตั้งแต่ ห้าสิบปีที่แล้ว มันยังมีแหมจ้ะ มันยังมีมาแหม เราบ่เคยไปเคลียร์ เราถูกจับ ที่จริงมันก็จะมี อั่น มีระยะเวลาแล้วก็เราไปเคลียร์ลิงก์ให้มัน ให้มันบ่มีนั่นบ่ แต่ก็บ่เข้าใจ เลาบ่เคยเฮ็ด อือ พอเลาไปเฮ็ดไอ้ police check เนาะ มันก็ยังขึ้นมาอยู่ เลาถูกจับสูบกัญชา ห้าสิบปีที่แล้ว นั่นล่ะพี่น้องมัน อิหยังมันตั๋วกันบ่ได้ดอกจ้ะ ง่ายสุดก็คือเว้าความจริง ต้องไปแก้ปัญหาทีหลัง ก็ฉันบอกเธอแล้วนี่ อิหยังจั่งซี้มันก็ง่ายแม่นบ่ล่ะ จ้าพี่น้องคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เนาะ เดี๋ยวก็จะกินข้าวต่อกันจ้ะ ก็ฝากข้อคิดไว้ให้พี่น้องเนาะ น้องๆ ลูกๆหลานๆ สายฝอทั้งหลายจ้ะ